เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะคะเมื่อนี้นะคะ เกศกเสียวแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่หนองหลักสายตัดนะคะ มาฝากนะคะ มาตอนพี่ตอนน้องก็แล้วกันนะคะ คลิปแรกนะคะที่เกศได้เอาลงนะคะก็เป็นเลขล่างนะคะ พร้อมเลขดับนะคะ พอปูไหมานะคะเหลือแค่สี่คู่แค่นั้นนะคะ เก้าสองศูนย์สอง เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ดับหนึ่งนะคะ ปูกระไตตัดออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ แนวทางของปู่หนองหลักสายตัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าปูจะเน้นให้ตัวใดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เขามารับชมรับฟังแล้ว เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของปู่หนองหลักสายตัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ปูสายตัดครับพี่น้องครับ ปูจะสรุปให้เด้อครับ มีชุดพิเศษพร้อมไหมครับปู
ชุดพิเศษ
มีชุดพิเศษด้วยนะครับ
เขียนเขียนชุดพิเศษ
ครับผม
ชุดพิเศษ
ชุดพิเศษปูสายตัดนะครับผม
สายตัด
ครับ เดี๋ยวเบาเถาจะไทยตรงๆให้เด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง <laughs> เอฟซีมาเบาเถาไทยเอียงปูมาหาปู ครับ
ชุดพิเศษเด้อ
เป็นชุดพิเศษเนาะปูเนาะ
ชุดพิเศษจะเดินต่อหรือบ่เดินต่อบ่ฮู้
ครับ อ่า ชุดบนชุดล่างปูให้เลยเด้อครับพี่น้อง
อันนี้ชุดพิเศษนะเนี่ย
อ่า กับปูสายตัดนี่ชุดพิเศษ ตัวยังไงครับปู
อืม เดี๋ยว ชุดพิเศษบน
ครับ
หกหกห้า
หกหกห้าครับผม
บนชุดพิเศษนะเนี่ย
ครับผม
จะเดินต่อวะ
ครับปู
เด็กบนหลายตัวดอกแต่ว่า
ครับหาตรงดับบนนี่ปู พอชุดบนปูให้มาห้าดับ
เลขมัน หาตัวใส่ หาตัวใส่ได้
ครับปู
ชุดพิเศษ หาตัวใส่เอา ชุดพิเศษมันจะมีอยู่แค่นี้แหละ
ครับ
มันจะมีตัวเน้นด้วยเดี๋ยวเขียนให้หมดก่อน
ครับปู
เดี๋ยวค่อยตัดเอา
แปดห้าเก้าห้า ครับปู
ชุดพิเศษจึงอยู่แค่นี้
ครับ อืม
จะมาบนมาล่าง
ครับเป็นบนเป็นล่างมาปู
เอาถ้าตัดเลขดับออก ดับนี่ยังบ่กล้าตัดถ้าตัดเลขดับออก แล้วบนมันดับห้า
ครับดับห้าดับสี่ดับเจ็ดที่ปูให้ไว้ครับแล้วก็ปูเด่นหกสองนี่ครับบน
ค่ะ
อืม
ชุดบนที่ปูให้ไว้เด่นหกสอง
เออในชุดพิเศษถ้าดับห้า ถ้าห้ายังดับอยู่ก็ตัดทิ้งหมดเลยเนี่ย
ครับปู
ชุดพิเศษนะ
อืม
จะเหลือแต่หลักนี่
ครับ
นี่
ศูนย์สองเก้าสองนี่จะเป็นชุดที่ปู
อืม
ให้ล่างมา
อืม
ครับปู
มันตัวนี้มันจะเด่นบนตัวเดียวนะ
ครับ
เด่นบนตัวเดียวนี่เรียกตัวเดียวเลยนะ
สองหนึ่งครับเพราะว่าปูเด่นบนกับเด่นสอง
อืม
อืม
นะครับเนาะ โอ
ตัวนี้เดินมาหลายงวดแล้วงวดจะเดินต่อบ่
้ ครับปู
ค่ะ
บนอย่างเดียวปูชุดเนี่ย
อืมชุดนี้บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ชุด
เอาปู และชุดอ่าบนที่ปูเน้นที่หกสองมานี่แหละครับผมชุด
เป็นเป็นอีกสูตรหนึ่ง
เป็นอีกสูตรหนึ่ง
หลายสูตร
ครับอ่า แต่ว่านี่เป็นชุดพิเศษบ่มีหกสองบ่ปู
บ่มี
บ่มีหกสอง
นะ
ถ้าผู้ใดมาหกสองก็คือติดไว้เลยบ่ปูเพราะว่า เหลือแต่หลักสองนี่นี่ปู
เพราะพูดจริงๆเลขมันหลายสูตรมันบ่ตรงกันงวดนี้
ครับ
ค่ะ
มันมันหลายสูตรมากแต่มันบ่ตรงกันทั้งสูตร
ครับปู
มันมันจะเน้นได้มันจะมีแค่มีสูตรนี้กับสูตรหกสองกับสูตรก่อนนะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
แต่แต่สูตรนี้เน้นตัวเดียวนี่ สูตรนี้
ค่ะ
อ่า
มี
ปูค่ะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวดับบนนี่ค่ะที่ปูให้กดก่อนนี่ค่ะ
อ่ะ
สองหนึ่งเป็นตัวดับบน
เนี่ย
ค่ะ
เออ แต่ว่าแต่ว่าตามสูตรมันเด่นตัวเดียวนี่
<laughs> โอ
เด่นตัวเดียว้เด่นสองหนึ่ง
ค่ะ
เออเลขเลขเลขที่จับคู่บนตัวเดียวเลยมันจะมีตัวนี้
อืม
โอ้มันจะ
ครับปู
มันจะเป็นเด่นชนดับเนาะค่ะ
อืม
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 แต่มัน พูดถึงตามสูตรเลขชุดเดียวนี่จะเด่นตัวเดียวนี่
ครับปู
ค่ะ
สูตรนี้เป็นชุดร่อง
ครับอืมเอาปูบหกสองนี่บติดไว้นำบ่ปู
ยังบ่มีเออเอาชุดนั้นแล้วชุดเก่า
อ่าชุดนี้ครับผมชุดเก่าเพิ่มให้เพิ่นบ่ปู
อืม เดี๋ยวค่อยนี่มีชุดนี้วะนี่มีชุด
มีชุดนี้บ่ปู
มีชุดพิเศษเนี่ยเด็กสวดเนี่ยมันก็มี
ครับเลขสวด
อ
อืม
ครับผืม
ม
ชุดนี้มันเด่นตัวเดียวมันเด่นตัวนี้แต่มันชนเลขดับเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
อืม แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้านี่ก็อยู่ในชุดพิเศษอยู่บ่ปู
อืมชุดพิเศษแต่มันทงเลขดับ
หกหกห้า
อืม
ตอนติดเลขดับ
อืมติดเลขดับตัดออก
ครับปู
มันจะเหลือเลขเด่นอยู่แค่นี้
ครับ
ศูนย์สอง
เก้าสองแปดสอง
สองหนึ่ง
สองหนึ่งเป็นเน้นที่สองหนึ่งบ่ครับบน
อืมพอเลขชุดเดียว้มันเคยมา
โอ ครับ
เพราะมันเลขบ่ชนกัน งวดก่อนมันชนกันที่มันมันคำนวณได้แปดแปดมันชนมันสองสูตรมันชนกัน
ครับ
ได้ตัวเดียวได้แปด
ค่ะโอ้ค่ะ
อื ม
งวดนี้มันชนกัน มันบ่ชน
ครับ
ค่ะ
มันได้สองหนึ่งมันเคยมา
อืม
แล้วจะ
ชุด ชุดพิเศษนะปูเนาะ
จุดพิเศษ
ครับแต่ว่าชุดบนปูนี่จะมี หกสอง หกสองเจ็ดสองห้าสองนะปูเนาะ ครับ แต่ว่าหาสองกับเจ็ดสองนี่ปูว่าติดดับ
อืม
ครับ ก็เหลือหกสอง
จะเลขตัวนี้มันก็ติดเลขดับอีก
ครับ
<laughs> แต่ติดเลขดับมาบ่มักบ่มักเลขสิบสองกันมันเหลือแค่นี้แล้วเนี่ยเหลือแปดสองเก้าสองศูนย์สองชุดบน
ครับผม
อืม
ชุดบนเอาปูไปเขียนหกสองไว้เพิ่มเพิ่นนั่นนะบอกปู
เอาอยู่บ่
อ่าครับ
นี่แหละเอานี่แล้วเอาชุดพิเศษไป
อ่าเอาชุดพิเศษเนี่ยเนาะปูเนาะ
นี่มันหกสองมีอยู่แล้วในชุดพิเศษเนี่ย
อ่านี่นี่
ค่ะ
อ่า นี่ชุดสวดเลขสวดเนี่ย
เลขสวดอ่าเอาเลขสวด
เลขสวดผิดไทย
ครับผม
ผิดไทยมัน อืมสวดผิดไทย
ครับปู โอ้เลขสวดครับ
อืม มันก็ตรง
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเลขสวดปู
มันก็ตรงกันกับเลขชุดคำนวณตัวหนึ่งตัวหนึ่งหกสองอ่ะ
ครับ สี่ สี่เห็นเป็นตัวไหนปูตีเป็นตัวไหน
นี่เดี๋ยว ตีคุมไว้เนี่ย อืม
สี่หกสองบ่ปู
อืม ตีตีคุมไว้
ครับ
ตัวนี้เป็นสอง
อ่าตัวนี้สองปู
ตัวนี้
ตัวนี้เดี๋ยวปู
ตัวนี้ให้ครูบาอาจารย์มาตีให้เพิ่นว่าเป็นตัวนี้
เป็นห้าหกห้าสี่ที่ปู
เออ
ครับ
น้องคนว่าเป็นห้าสี่ศูนย์
เออ
นะ
อืม
เป็นพอเลขไว้เป็นเออ
นี่ เลขสอง
เออ
ครับ
พอตัวนี้มันจะวนมาตัวนี้มันถ่ายรูปติดตัวนี้มันหักเนี่ย
ครับ
มันมันมันจะ
อืมค่ะ
มันจะวนมาเป็นแปดเนี่ยตัวนี้วนมาตัวนี้เนี่ย
ครับ
เออตัวนี้มันจะเป็นหางมายาวเลยเนี่ยมันหักเฉย
ครับปู
ค่ะ
นี่ ตีกันตีตีตีกันอยู่แค่นี้ตีหกสอง
ครับ
แปดแปดสอง นี่พอตัวนี้เป็นตัวกันไว้เฉยๆเนี่ย
ครับผม
อืม
อืมเอาปู
อืม เออตีตีกันคุมกันให้ ให้อาจารย์มันตีให้กับหกห้าสี่แค่ว่าตัวนี้เป็นห้า
ครับ
ค่ะ อืม
ตัวนี้เป็นห้าตัวนี้เป็นสี่
ค่ะ
ครับ
อืม ตี
อันนี้จะว่าเป็นศูนย์มาค่ะนี่
บอกมันยดลงมันยุดเนี่ยมันยุดมันเป็นศูนย์
โอ้
ถ้าเป็นศูนย์มันจะวงกลมครับ
และชุดล่างยังยืนยันอยู่ตัวเก่าอยู่บ่ปู
ตัวเก่าเนี่ยชุดล่าง เรียงนายสูตรบ่ตรงมันตรงกันอยู่แค่นี้มันมันตรงกันอยู่นี่
ครับ เก้าสองนะปูเนาะเก้าสองศูนย์สอง
แต่ชุดพิเศษชุดนี้ชุดพิเศษมันเป็นลบเป็นตรงเลขบน
ครับ ครับปู
อ่า อันนั้นสูตรล่างมาตรงกันตรงกัน
ครับ
เลขคนในสูตรแต่ว่าคำนวณตรงกัน
ครับ
ส่วนหนึ่งเป็นบนส่วนหนึ่งเป็นล่าง
เอานี่ครับท่านผู้ชมครับเลขสวดปูนะครับเนาะ
อืม
เลขสวดปูจะตีมาได้
อืม
หกสอง
เลขสามตัวที่ได้สี่หกสอง
ครับ
สี่แปดสอง
อ่า
หกห้าสี่
ครับปู
เจ็ดสอง
อืม
แต่เจ็ดในทงเลขดับบน
ครับ
ดับเจ็ดทุกหลัก
ค่ะ
อืมครับปู
ถ้าโดดไปได้โดดล่าง
ครับผม
หลักสี่หลักเจ็ดเนี่ยถ้าเป็นไปได้เป็นเลขล่าง
ครับ
ค่ะปู
อืม
อืม
หลักสี่หลักเจ็ดเนี่ยถ้าโดดโดดลงล่างเนี่ยตัวนี้มันเออ
ครับปู เอาผมเขียนเส้นนี้ไม่ปูเลขซับ
เจ็ด อืม
ชุดสรุปนะครับชุดพิเศษปูสายตัดครับท่านผู้ชมพี่น้องนะครับเนาะ ครับปูว่ามีชุดพิเศษปูให้มาชุดนี้ครับหกหกห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าครับ
ค่ะ สรุปนะคะ สรุปชุดพิเศษปู่สายตัด งวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บนปู่ก็ให้ได้ได้อธิบายให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสูตรบนนะคะ ชุดพิเศษของปูนะคะ ถูกกับเลขดับนะคะ ชนเลขดับก็คือตัดออกแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ สองหนึ่ง แปดสอง เก้าสอง ศูนย์สอง แค่นั้นนะคะ แล้วก็พร้อมเลขสวดนะคะ พร้อมเลขสวดนะคะ สี่หกสอง สี่แปดสอง สี่เจ็ดสอง หก ห้าสี่ นะคะ ค่ะ แล้วก็เลขสองตัวนะคะ หกสอง แปดสอง สี่สอง สี่เจ็ด สี่ห้า นะคะ ตัวที่ขีดไปนี้นะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของปูนะคะเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเลยนะคะ แนวทางนะคะ มีเขามีหลุดนะคะก็อย่าว่ากัน เพราะว่าทางช่องเองนะคะ ได้เอามาตอนพี่ตอนน้องเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดขัดกระพานนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะ ปูก็ว่าเฮ็ดตามสูตรคำนวณนะคะเนาะ รู้ว่าเลขมันจะออกตัวใดนะคะ จังใดก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆ งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า นี้นะคะ ขอให้ถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ